เจอดง ร้อนจุงเบย เข้าร่มเข้าร่มเข้าร่ม ใช้บริเวณนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะทุกคนค่ะ พ่อมองแล้วพ่อมองแล้ว มันจะปวดแอวนิดๆนะคะทุกคนค่ะ หาหมองหาหมองนั่ง โอ้ยสวยๆเก็บเอาเฉพาะสวยๆเลย สวยมาก เออ ตรงที่เราตั้งกล้องนี่ก็เยอะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆค่ะ สะอ่อนค่ะ สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนมากเลยมันกำขึกมือจุ แต่อันตรงใต้ต้นนี้จะใบเยอะ งามงาม สวยงามมากเลย ลูกใหญ่ๆ เอาให้สะสม เพราะปีที่แล้วมันไม่มี ปีที่แล้วไม่มีให้เก็บเลย ต้มใส่ต้มใส่ ไปทำน้ำผลไม้ อืม มันก็มีอยู่ได้ล่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ใต้ใบ เนี่ย มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อค่ะทุกคน ปีนี้พอได้เก็บอยู่ ปีที่แล้วบ่มีเลย ปีที่แล้วมันแรงเด้อ หิมะก็น้อยได้ปีที่แล้ว เนี่ย ได้อยู่ มันอยู่ใต้ใบนี่ จักหมากอย่างดอกพุทธบาก็เยอะ อืม โอ้ยอยากเก็บดีๆอยู่เด้ มีเยอะอยู่ นี่ แต่ว่ามันอยู่ใต้ร่มใต้ใบนี่ไหม โอ้ สู้ตายค่ะ เก็บเก็บเก็บ ไปทำน้ำบลูเบอร์รี่กันจ้ะ ไม่เยอะแต่พอได้เก็บอยู่ แบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ นี่ ส่วน นี่ ส่วนแบบนี้นะคะ เสียงลม ดึงดึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึง เน้นไว้พี่น้องเน้นไว้ เดี๋ยวเราไปเลือกที่บ้าน เดี๋ยวเราไปเลือกที่บ้านกันจ้ะ ยังไม่สุกดี แต่ก็พอเก็บได้ โอ้แสดงว่ามีผู้มาเก็บก่อนเฮาเด้เนาะ มีคนมาเก็บก่อนเราแน่เลย เพราะว่ามันมีร่องรอย อืมหน่วยใหญ่ นี่ลูกใหญ่ ประมาณสามกิโล ว่าเป็นสามดอกสี่กิโลพี่น้อง วันนี้ก็จะทำความสะอาด
เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ผลงานของเขาค่ะพี่น้องค่ะ ได้น้ำบลูเบอร์รี่น้ำซับเนาะ เรียบร้อยสามลิตรค่ะพี่น้อง สวยงาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ